ว้าว งามบ่คะพี่น้องคะ น้ำกับบ่ได้คุณนะคะ น้ำสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายคู่คู่ทุกคนค่ะเมื่อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะ เมื่อนี้เนาะค่ะพี่น้องคะเราจะมาพาลองน้ำค่ะ สีพาลองเรือโฟมเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บผักบุ้งค่ะพี่น้องคะ เพื่อเอามาเฮ็ดแนวกินแลงเนาะค่ะเนาะ
เมนู
เดี๋ยวเฮามาเบิ่งพาหนะเฮากันละกันนะคะ แทนแทนแทน นี่ค่ะคือพาหนะนะคะแล้วก็มือฝีพายของเฮานะคะ มันจะเป็นจังไดเนี่ยเดี๋ยวเรามารอชมกันนะคะว่า เฮาสิไปหลอดบ่ในการขี่เรือโฟมนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ เย็นสบายค่ะพี่น้องค่ะ พ่อต้องไปนั่งข้างหน้าสิ เออ เอาถอดรองเท้าเฮ็ดหยังกลัวมันเหี่ยเลย มาค่ะพี่น้อง เราเป็น ผู้โดยสารนะคะ
อันสองคนมันไปรอดบ่ล่ะ หืสิบ่หลงเรือกินเขียด
<laughs> สิไปไดบ่ละนี่ พอเอาเสือกออกแล้วบ่
เอาละ
นี่ <laughs> เพิ่นสั่งเอาไว้ ขยัน
ไปหลงเรือกินแขซะเนาะ สัตว์ใส่ปฏิภากันหลมเรือกินแขซะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กลางน้ำแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ไปกับไปลุยลุยลุยเนาะ วันนี้มาแบบสายลุยจังเลยค่ะพี่น้อง แดนฝีมือพายเราอยู่ข้างหน้านะคะ เรือนี่เรือโฟมนะคะพี่น้องคะ ไม่มีจมนะคะ บ่มีความเนาะ แล้วก็น้ำบ่เขาเรือค่ะ <laughs> น้ำบ่กาเขาเรือ <laughs> ดูวิวข้างหลังเรานะคะ แม่น้ำห้วยสำราญนะคะตอนนี้ เย็นค่ะพี่น้องอากาศเย็นสบายเนาะ เฮา
โอ้แม่
ฮะ
ฝั่งโน้นก็สวย
คือฝั่ง ฝั่งไหนก็ได้ ตอนนี้เราพายเรือไปเก็บ ผักบุ้งนะคะผักบุ้งมันอยู่หนามเนาะผักกระเฉดยังเก็บบ่ทันใดนะคะผักกระเฉดเฮากำลังเริ่มแตกโนแตกยวนนะคะเนาะ ยังเก็บขายบ่ทันใดเดี๋ยวเมื่อได้ว่างๆค่ะหันให้รอให้ผักกระเฉดมันแตกยอดแตกนอเนาะเดี๋ยวสิ
พามาชม
มาพาชมค่ะเดี๋ยวสิมาพาเก็บผักกระเฉดค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะผักกระเฉดที่ คุณพ่อเพิ่นปลูกไว้เนาะเป็นพ่อฮักเนาะค่ะเนาะ เป็นพ่อฮักที่ หมอลำศิริพรน้อยกับหมอลำเดชานี่นับถือให้ความเคารพเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเก็บผักกระเฉดขายเพิ่นปลูกผักกระเฉดค่ะสองร้อยกว่ากอเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ กำลังอยู่ในช่วงบำรุงค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้อยู่ในกำลังช่วงบำรุงนะคะ รอให้แตกยอดแตกกองามๆเนาะ เดี๋ยวเราสิมาพาลุยน้ำเก็บผักกระเฉดกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาพาดูวิวด้านหน้าเรือกันนะคะ
ฮะ <laughs> ว่ามันเท่ากำกาดำเลย
เนี่ยค่ะ ผักกระเฉดค่ะ ผักกระเฉดเรานะคะ โอ
อ้าวดู
้นี่ค่ะผักบุ้งที่เราจะพากันมาเก็บเอ้าโอ้ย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 
มีไหม สวยไหม โอ้เป็นหมูคนเก็บบ่ค่อยตัวนี้
คน คนเก็บจนแตกหยอดน้ำกับบ่ท่าน
โอ้
เดี๋ยวไปเบิ่งหมองมันงามๆก่อนเนาะฝั่งนี้คนเก็บหลายค่ะ
ย
พี่น้อง
มาแล้วแม่เจอแล้วเจอยอดแล้ว
ได้แล้วยอดสวย อุ้ยปลาบ่อนค่ะพี่น้อง ปลากระไลบักหอยกระไล
จัดเมนูพิเศษ
วันนี้ห้าสิมาพากินเขานะคะกินเมนูพิเศษเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องผักบุ้งหยอดงามๆค่ะ ผัก ผักบุ้งจากธรรมชาตินะคะ จุบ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 มีหน้าที่มานั่งเรือ
โอ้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  เป็นหยอดงาม นี่เป็นหยอดงาม มาหอดมุม
ค่ะพี่น้อง
สวยงาม
เก็บผักบุ้งค่ะ
เก็บมาเด้อ
เราจะไม่ลงจากเรือนะคะ เพราะย่านปิงค่ะ
ฝั่งนู้นเด้อ
เอาอันใส่ มันเขามีเมนูพิเศษหลายค่ะพี่น้อง
แต่ผักบุ้งบ่ได้ปลูกเด้อธรรมชาติ
ผักบุ้งจากธรรมชาตินะคะ ผักบุ้งจากธรรมชาติค่ะพี่น้องคะ ทำ
ผักงาม
ไปผักบุ้งไปกินแรง
นี่เป็นหยอดงาม เป็นหยอดมุกๆโอ้ยนอกเก็บไปขายเนาะ โอ้ย เดือก็ตามใจฉันเลย จะหยอดมาก
ค่ะพี่น้อง แต่ยอดสวยๆ ผักกระเฉดเฮาก็กำลัง บำรุงนะคะเนาะ กำลังบำรุง ผักกระเฉดนี่ปลูกนะคะบ่แม่นผักกระเฉดธรรมชาติเนาะ เป็นผักกระเฉดที่เฮาปลูกค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะผักบุ้ง ถ้าบ่ว่าปิงอั่นสิพาลงน้ำอยู่ค่ะแต่ว่า มันมีปิงเนาะ ย้าน <laughs>
โอ้ยผักงามดี ผักบุ้งเด้อ เรียนผักบุ้งงามคัก เกิดธรรมชาติ
ค่ะ
ตามลำห้วย
ชู <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ไปร้องไปรำก็ไปรำบ่ได้ ญ้อนโควิด ญ้อนโควิดก็เลยต้อง อยู่บ้าน อยู่บ้านพักเชื้อเนาะ พ่อพอไหม เอาอีกบ่ พอบ่
เฮ้ยบอนพ่อ
บ่ทันพ่อ
เออพ่อกินหลาย
พ่อกินอะไร <laughs> ผักบุ้งมีแต่ยอดงามๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
บอนพ่อบอนพ่อพ่อกินหลาย
สวยมากเลย อ้าว แม่คือสิเก็บได้ปะนี่ <laughs> มีหน้าที่นั่งเบิ่งเพิ่นเก็บล่ะค่ะ เพราะว่าเราอยู่ท้ายเรือเนาะ <laughs> ชิว เรือโฟมนะคะ พี่น้องคะ ไม่ใช่เรือไม้นะคะ เรือโฟม ขึ้นเรือแล้วก็ฮ้องเพลงได้เนาะ พอฮ้องเพลงให้ฟังแหน่ ลง
แม่
เรือน้อยลอยวน
เอาแม่
อะไร
เอามองตัวนี้
มอง <laughs> มอง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงอันออกให้เขาเนี่ยนะ
บ่เกาะแล้ว
ฮะ
บ่เกาะแล้ว
บ่
<laughs>
มาหาผักบุ้งไปสิ หอบเรือ
หอมบ่
มอง
หอมมองเข้าไปพร้อม เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งผักบุ้งอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ข้ามฝั่งนะคะ ข้ามฝั่งกลับไปที่บ้านเรานะคะ
ระยะหนึ่งกิโล
ระยะทางหนึ่งกิโลค่ะ ว้าว งามบ่คะพี่น้องคะ น้ำกับบ่ได้คุณนะคะ น้ำใสสะอาดมากค่ะพี่น้อง
แต่กินไม่ได้
แต่กินไม่ได้แล้วก็ลงไม่ได้เพราะมีปิงนะคะ หมอลำเดซ่าเจอไปโตบักใหญ่หนึ่งหมอลำศิริพรว่าเอาเลยค่ะ แต่ตะกี้นี่ก็มาอัน งมบักหอยอยู่ ว่าแต่สิบ่มีปิง
เซว่าสันติ
เซเอาวสัน บัดหมอลำเดซ่าเจอปิงแล้วบ่เอาค่ะโบกมือบายบายเลยค่ะพี่น้องค่ะ
แม่ได้เยอะหรือยัง
ได้ถังหนึ่งได้คุขันหนึ่ง เนี่ย
โอ้ยทางนี้ให้งามแฮง แต่ว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ผักบุ้งแดงแม่
อ๋ออ๋อเอ้ามันมันคือคนละสีกัน
เอามาคนละสายพันธุ์เนาะ
ฝั่งนี้เป็นผักบุ้งแดงค่ะพี่น้อง
โอ้
โอ้ยแม่เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งยอดไก่ๆค่ะพี่น้องค่ะ
ผักบุ้งจังได้ คือยอดงามคักแท้ ปาด
ยอดผักบุ้งพี่น้องยอดผักบุ้ง
โอ้ยพี่พี่พี่
โอ้โห
พี่ พี่แม่เอ้ย โอ
อือ้หือนะคะยาวรวยสวยอยู่พี่น้อง
ย โอ้ย
อดใจเก็บไม่ได้แล้วค่ะต้องเก็บ
อุ้ย
<laughs> เลือกกับสิผ้าออกกลางน้ำ
วาดผักบุ้งจังไดจังงามแท้
เลือกกับสิผ้าออกกลางน้ำพี่น้องดึงไว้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 
โอ้ย มันบ่มีเรือเขาเลยบ่มา โอ้แล้วว่าเป็นหยัง โอ้ย
มันอยู่น้ำเลิกน้ำเนาะ
มันคือ เออมันอยู่น้ำลึกนั่น โอ้ยเอาไปฝากพ่อเฒ่าแม่เฒ่านำ
นี่ค่ะ อุ้ยเบิ่งเจ้าล่ะค่ะงามแฮง
โอ้ย เห็นผักบุ้งงามคือทอดพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลยบ่แม่นบ่
แม่น
เนาะ หักลูกสาวเขาก็ต้องหักอันพ่อกับแม่เขานำเด้
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย เพิ่นนะเว้าย่องเป็นปิด
เอ้า
<laughs> วางกล่องเก็บมาบุ้งพี่น้อง ค่ะ
โอ้ โหดเว้ยผักบุ้งจังได้จังงามจังฮะ โอ้ยเอาไปแบ่งพ่อเฒ่าแม่เฒ่านำเด้อนี่ ก็สิงามคักปาน
กินกับส้มตำคงอร่อยน่าดูเลยนะคะเนี่ย
โอ้ยแม่งงามแฮง
ไปกินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
น้ำลายไหลค่ะ
ตำบักเขือกับแซ่บ ใส่กับตำบักเขือกับกินได้เด้นี่
ไผ่ ผักบุ้งสว้ยแห้ง
โอ ย แม่ข่อยเอ้ย โพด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  เฮ้ย เด็ดยอดออกทั้งสีงามคักกูเก่า
แตก ผักบุ้งสวยๆสวยมากเลยค่ะ
เลย
มีแต่ยอดแบบยอดอ่อนๆยอดกรอบๆอ่ะ
นี่เป็นผักกรอบๆเฮ้ยปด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 เลย เอ้ย
ต้มมาม่า
เอ้ย
เรือเยอะมากนะคะ เรือเยอะค่ะ
ลงทุน
มีแต่ยอดสวยๆเลยค่ะ
ลงทุนมา เก็บเอาไปใส่มาม่าทั้งนั้น อันนี้นี่ผักกระเฉดคือบ่ใส่น้ำเนี่ย
โอ้ยอีหยังกระโดด
ปลา
ฮะ
ไปวะ
นี
ผักกระเฉดคือบ่ไปใส่น้ำเนี่ย
่
ผักกระเฉดบ่
อืม
ผักกระเฉดเอา
ผักกระเฉดเดี๋ยวทารอบหลัง
เอาเดี๋ยวนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไกล <laughs> นี่ค่ะพี่น้องคะผักกระเฉดค่ะ มันบ่ทันได้ แตกยอดออกปานใดเนาะโอ้ย
เอากูไหม
เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ
นี่
เดี๋ยวไปกอไม่กอกอนี่มันกายล่ะ มีหอดไข่ไข่หอยเชอรี่
อัน ปูฤาษีเป็นอันเพาะพันธุ์ไหนตัว
<laughs>
ใครชื่อดี
โอ้ยจักสิว่ามันพายนั่นน่ะมันก็เข้าบ่ฮอดจักเทื่อเลยเนาะ เออก็กวักเข้าไปเนี่ยเลยว่ะ ผู้เด็ดก็เด็ดบ่ทันเลยเอาอยู่ไหวๆอยู่ <laughs> จักหน่อยละหัวซักลง
อันอันเจ้าของสวนเพิ่นเป็นห่วงย่านบ่ได้กิน
นี่ค่ะพี่น้องคะผักกระเฉดค่ะ
เออ ผักกระเฉดอย่างงาม เดี๋ยวเขาจะพามาลุยใหม่อีก
ค่ะพี่น้องคะตอนนี้เฮาก็เก็บผักบุ้งเนาะค่ะเนาะได้ทั้งผักบุ้งแดงค่ะแล้วก็ ผักบุ้งขาวเนาะไปเฮ็ดแนวกินแลงค่ะพี่น้องคะจากไหนก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้กับช่องสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์น้ำเนกันแล้วกันเนาะฮักหน่อยๆแต่ขอให้ฮักโดนๆเด้อค่ะเด้
ไปตามเมนูเย็นตอนนี้
อ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำเมนูเด็ดนะคะสู่พ่อแม่พี่น้องกินค่ะมาแลงค่ะผู้ใดยังไม่ทันได้กินข้าวแลง ต้องรอกินข้าวพร้อมกันกันแล้วกันนะคะส่วนคลิปนี้ก็ขอพ่อไว้เพียงส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ